ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube โอโลโน Channel นะครับผม สำหรับวันนี้ครับก็อยู่กับเรื่องราวของ การปลูกแตงโมอีกแล้วนะครับสำหรับแตงโมที่ผมปลูกนั้นเป็นของเจียไตครับพันธุ์เมญ่าลูกผสมนะครับผม ก็วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาติดตาม หลังจากที่ผมตัดยอดมานะครับตัดยอดวันที่ 31 ตุลา 2567 นะครับวันนี้ วันที่ 4 พฤศจิกา 2567 นะครับผ่านมา 1 วัน 2 วัน 3 วัน 4 วันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าหลังจากที่ตัดยอดไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับ เถาแตงโมต้นกล้าแตงโมนะครับผม ที่ตัดยอดมาได้เพียง 4 วันนะครับจะเข้าวันที่ 5 ครับก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าใครที่อยากปลูกแตงโมไว้กินเองที่บ้านที่สวนหลังบ้านมีเนื้อที่น้อยๆนะครับ หรือว่าอยากจะลองทดลองปลูกเป็นแปลงใหญ่มีเงินทุนสักนิดหนึ่งประมาณนี้นะครับก็กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับศึกษาไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ของผมเองหรือว่าช่อง YouTube ของคนอื่นๆนะครับตามอินเทอร์เน็ต ตามโซเชียลนะครับศึกษาไว้ก็ของผมก็เป็นวิทยาทาน อาจจะให้ความรู้ไม่มากก็ไม่น้อยนะครับ ก็ สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับฟังไปหลายๆช่องนะครับแล้วเราก็มาลงมือปลูกที่สำคัญนะครับ ถ้าอยากจะปลูกแตงโมซึ่งแตงโมเป็นพืชที่มีอายุสั้นนะครับ2 เดือนก็เก็บผลผลิตแล้วครับเพียงแค่60 วันนะครับก็ได้เงินแล้วนะครับ แตงโมแปลงนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนผมปลูกมันสำปะหลังนะครับนี่ข้างๆผมก็เพิ่งปลูกนะครับ เป็นมันเดือนตุลานะครับนี่ ยังไม่แทงยอดเลยครับนี่ แปลงนี้ก็เป็นมันสำปะหลังมาก่อนนะครับซึ่งผมขุดออกนะครับผมทดลองปลูก5 ไร่นะครับ5 ไร่ผมก็ เอาเงินทุนจากมันสำปะหลังแปลงนี้แหละครับมาต่อยอดเป็นแตงโมนะครับ ก่อนอื่นผมบอกก่อนว่าที่ผมกับครอบครัวตัดสินใจที่จะปลูกแตงโมนี้ก็เพราะว่ามันมีแปลงข้างๆนะครับ ซึ่ง เพื่อนก็ศึกษามากับอาจารย์ ที่แบบที่เรียกว่าอาจารย์ครูบาอาจารย์เขาว่าเพื่อนมีประสบการณ์การปลูกแตงโมมาเป็น10 ปี15 ปี20 ปีนะครับ เราก็ไปศึกษาจากท่านนะครับคือมันต้องมีครูครับท่านผู้ชม แล้วก็มาลงมือปลูกเราก็ศึกษาเอาตาม YouTube ด้วยนะครับเราก็ไปปรึกษาคนที่เป็นอาจารย์ของเรานะครับ แม้ อาจจะไม่ได้จบทางปลูกแตงโมแต่เพื่อนมีประสบการณ์นะครับโอเคนะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตหลังจากที่ผมปลูกแตงโมไม่ใช่ครับขออภัยครับหลังจากที่ผมเอาคนงานมาตัดยอดนะครับเมื่อวันที่31 ตุลา 2567 แล้วทำการ ปล่อยปุ๋ยไปนะครับแล้วก็ หว่านปุ๋ยฝังกบนะครับแล้วก็ทำการพ่นยากำจัดเชื้อราไปเรียบร้อยนะครับในวันที่ตัดยอดนะครับวันนี้นะครับ โอเคมาเช็คมาอัปเดตกันเลยนะครับผ่านไป3 นาทีครึ่งแล้วยังไม่เข้าเรื่องเลยนะครับโอเคมาครับมาดูเถาแรกกันนะครับนี่ ตรงหัวงานนะครับนี่ท่อน้ำอยู่นี่ นี่ครับอ่ะ วันที่31ตุลา2567นะครับผมได้เอาคนงานมาตัดยอดนะครับดู นี่ตรงนี้นะครับที่ตัดนี่ผมให้ดูครับนี่ผมให้ดูที่ตัดตรงนี้ แล้วมาดูกันครับ ย้อนไปดูคลิป ที่แล้วหรือเปล่า คลิปที่แล้วหรือเปล่าเนาะน่าจะใช่นะ นี่คลิปที่แล้วย้อนไปดูนะครับ อาจจะก่อนหน้านี้ก็ได้เพราะว่าคลิปนี้มันจะต่อเนื่องมา นี่ย้อนไปดูนะครับท่านผู้ชมนี่มันจะมีออกมาแค่เถาเดียวนะครับ นี่เห็นไหมนี่ครับนี่คือโคลนต้นกล้านะครับโคลนต้นแตงโมนะครับโคลนเครือของมันนะครับนี่ตอนนั้นนะมันจะมีแค่เครือนี้ออกมานะครับแค่เถานี้นะครับนี่ผ่านไป4 วันครับจะเข้าวันที่5นี่มันมีแค่เถานี้แค่เถานี้ออกมาที่มีดอก3ดอกเรียงกันนะครับนี่มันจะมีแค่ตรงนี้นะครับ ก็คือ วันนั้นนะนับให้เหลือไว้5ใบนะครับมันจะมี ใบนี้ครับ ใบนี้ครับ นี่ แล้วก็ใบนี้ครับ ใบนี้ครับแล้วก็ใบนี้ครับลองนับดูนะครับ1 2 3 4 5ดูชัดๆครับ นี่ครับ คือตอนแรกอ่ะวันที่31ตุลา2567น่ะ เราจะเหลือไว้5ใบนะครับการตัดยอดน่ะนี่ เหลือไว้1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบนี่มันมีแค่เถานี้ครับแล้วเราก็ตัดยอดนะครับเราเหลือไว้5ใบผ่านไป4วันมาสังเกตครับมันออกมากี่เถากี่แขนงแล้วครับ นี่แขนง นี่แขนงหนึ่งนะครับนี่ออกไปนี่นี่ นี่นี่นี่เห็นไหมครับ นี่ มันออกไปนี่ นี่1แขนงแล้วครับ ดูแขนงที่2ครับ นี่ออกมานี่ ออกมานี่ครับนี่เป็นหางกระรอก2หางกระรอก2แขนงแล้วครับ2แขนงแล้วครับนี่ดูแขนงที่3ครับนี่ นี่ออกมานี่ออกมาออกมานี่3หางกระรอกแล้วครับท่านผู้ชม3แขนงแล้ว ดูแขนงที่4กำลังจะออกครับนี่ นี่นี่นี่ ตัวเล็กๆนี่ครับนี่นี่ตรงปลายนิ้วของผมนี่แขนงที่4กำลังจะออกครับ นี่ผ่านไปแค่4วันนะครับนี่แหละครับแตงโมเป็นพืชอายุสั้นครับท่านผู้ชม60วันก็เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครับ นี่ครับผลของการตัดแขนง หลังจากที่เราปลูกแตงโมลงแปลงจริงครับ ได้เพียง2อาทิตย์เราทำการตัดยอดนะครับเหลือใบไว้ทั้งหมด5ใบนะครับใบใหญ่นะครับใบจริงนะครับเราเหลือไว้นะครับเราตัดยอดทิ้งนะครับ เพื่อให้มันแตกแขนงทั้งหมด อย่างที่ผมบอกในคลิปย้อนกลับไปดูย้อนหลังประมาณ วิธีการตัดยอดแตงโมเหรอครับเข้าไป search ดูเลยนะครับ ใน YouTube ช่องผมนี่นะครับย้อนกลับไปดูไม่กี่คลิปหรอกครับ นี่ ดูสิครับ มันแตกยอดเถาออกมานะครับ นี่ หลังจากนั้นนะครับนี่ มันก็จะได้นี่เห็นไหมครับ มาดูเครือนี้ก็ได้ครับเถานี้ก็ได้ นี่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  นี่เห็นไหม ท่านผู้ชมครับ อ่ะ มันอาจจะ นี่ตรงที่ผมตัด นี่เห็นไหมครับ นี่มันมีแค่เถานี้ที่เหลือออกไปนะครับนี่5 ใบตรงไหน5 ใบตรงไหนท่านผู้ชมลองนับนะครับ นี่ที่มันมีนะครับ1 ใบ 2 ใบ 3 ใบนะครับ4 ใบ 5 ใบ นี่ครับ5 ใบ อันนี้เป็นแขนงใหม่ที่แตกออกนะครับนี่มี1 ใบ 2 ใบ 3 ใบ 4 ใบแล้วก็5 ใบครับนี่ครับ แล้วทีนี้ เราตัดตรงนี้นะครับย้อนกลับไปดูคลิปได้ ก็มัน แตกเครือแตกเถาออกมานะครับแตกยอดออกมาแตกกิ่งก้านสาขาออกมา1 แขนง 2 แขนง 3 แขนงนะครับ นี่ยาวไปโน่นนะ3 หางกระรอกครับ นี่แขนงที่4ครับอยู่ใต้ใบเนี่ยเห็นไหมครับนี่ นี่แหละครับผลของการตัดยอดนะครับผ่านไปเพียงแค่4 วันเองครับนี่ดูอันนี้ก็ประมาณฟุตหนึ่ง1 ศอก นะครับนี่ ครับ นี่คือข้อดีของการตัดยอดนะครับ แล้วเราจะไว้ผลอย่างไร ค่อยมาดูกันคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปอัปเดต ตรงจุดนี้ก่อนครับนี่ ดูครับนี่ ข้ามมาอีกร่องหนึ่ง ข้ามร่องแตงโมแล้วกันคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งครับ อ่ะ โอเค อย่างตรงนี้เราตัดยอดตรงไหน นี่ครับ ดูชัดๆเปิดให้ดู ความจริงผมต้องใส่ถุงมือนะครับเพราะว่าผมเพิ่งพ่นยาไปเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรครับ นี่เราตัดตรงนี้นะครับ แล้วมาดูหางกระรอกนะครับ1 แขนง 2 แขนง นั่น 3 แขนง นั่น เห็นไหมครับ แขนงที่4นี่ เล็กๆกำลังจะออกมา หลักๆมันจะออกมา3 แขนงนะครับ3 หางกระรอกนะครับ นี่ ผ่านไปแค่4 วันนะครับท่านผู้ชมนี่ หลักๆมันจะออกมา3นะครับดูตรงนี้ดูตรงนี้ นี่ครับที่เราตัดนะครับ นี่มันมีแค่ตรงนั้นนะครับ วันที่เราตัดมันมีแค่ออกยาวออกมานะครับ2 อาทิตย์มันจะยาวประมาณนี้นะครับ นี่ มันจะยาวจากตรงนี้มาถึงตรงนี่ ตรงมือตรงนี้ที่ผมชี้นี่มันจะแล้วเราตัดตรงนี้นะครับ นับไว้5 ใบนะครับแล้วเราตัดยอดครับ นี่ครับ เถานี้มันก็ออกมา นี่ครับ1 แขนง2 แขนง 3 แขนงนะครับ นี่แขนงที่4กำลังจะออกนี่ แขนงที่4แล้วรวมกับอันที่เราตัดนะครับ ก็เป็น4 แขนงเต็มๆครับแต่เราตัดยอดมันจะแทงออกมา เอาง่ายๆหลักๆก็คือมันออกมาใหม่3 แขนงนะครับ นี่ครับมันออกมาใหม่3 แขนง ทุกเถาทุกเครือทุกต้นทุกต้นกล้าของแตงโมนะครับเราตัดแล้วมันจะออกมา3นะครับโอเค คืออัน4นี่มันยังไม่ออกนะครับอาจจะมีแค่3ต้องดูไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมก็มือใหม่นะครับคือเราก็ดูจากประสบการณ์ที่เราปลูกมาแล้วเราก็ศึกษามาเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับ ก็ผมบอกกันว่า คือหลังจากที่เราตัดยอดแล้วเราก็ทำการ พ่นยากำจัดเชื้อราเลยนะครับอย่าปล่อยให้ข้ามคืนนะครับ ก็ เดี๋ยวจัดเถาจัดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาบอกอีกนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็11 นาทีแล้วขอสรุปสั้นๆก็ แค่นี้นะครับ ก็คือผมตัดยอดวันที่31 ตุลา2567นะครับ ผ่านมาได้4 วันนะครับจะเข้า5 วัน นี่แหละครับ แล้ว เราตัดยอดไปนะครับมันจะได้แขนงออกมาใหม่อีก3 แขนงนะครับ นี่ครับก็คือการไว้ลูกยังไงเดี๋ยวผมมาทำคลิปบอกอีกทีนึงนะครับ หลังจากที่ทำคลิปการแยกเถาออกนะครับแบบว่า เอาออกไปซ้ายเอาออกไปขวานะครับไม่ให้มันแบบว่ามันไม่ให้มือมันเกี่ยวกันอยู่ในแค่บนร่องนะครับให้มันออกไปด้านข้างนะครับซ้ายขวาครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะมีประโยชน์ไม่มาก ก็น้อยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องน้อยๆด้วยนะครับ โอโลโน Channel กับมือใหม่หัดปลูกแตงโมนะครับผม ก็คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆท่านนะครับที่ อยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศที่เข้ามารับชมคลิปของผมแล้วกดไลค์เป็นกำลังใจให้แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับสำหรับคลิปนี้โอโลโน Channel ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ